ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับนิ่มคิมิไม้ค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน และก็ <laughs> จริงๆก็คือคลิปนี้ปล่อยออกมานานแล้วนะคะ กับ 4EVE Behind the Scene ของ MV เพลง Boutchya ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูเบื้องหลังการถ่าย MV เพลงนี้กันนะ กับเพลงที่บอกเลยว่าสุดยอดแล้วก็ ร้อนแรงมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมเบื้องหลัง MV ตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม คือ MV นี้เป็นอะไรที่ costume อะ ชอบ costume ทุกลุคเลยทุกคน แล้วก็เซตฉากได้ออกมาได้แบบ ปังมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมเบื้องหลังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม โอ้
Don't want all my time to be about you.
Behind the scene อันนี้ MV นี้ถ่าย 2 วันนะคะทุกคน
วันนี้นะคะพวกเรา4EVE มาถ่าย MV เพลง Boutchya
แล้วก็มากับเซตแรก เซตฉากแรกเป็นชุดคลุมอาบน้ำสีชมพูหวานแหวว แล้วก็มากับพี่สองคนดีคนเดิม
สวัสดีสองศตวรรษกำกับมิวสิกวิดีโอ Boutchya เพลงนี้เป็นซิงเกิลที่ 2 ของอัลบั้มใหม่ก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะให้มันเป็นตัวที่มันเชื่อมต่อจากเพลงที่แล้วรวมไปถึงเพลงก่อนๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เพลงมันเป็นเพลงแบบภาษาอังกฤษล้วน
เฮ้ยซิงเกิลที่ 3 ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วเรารู้สึกว่าอยากให้คนแบบไปโฟกัสแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์กับตัวเพลงมากกว่าที่จะแบบมาโฟกัสกับเรื่องราวในหนังอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวที่เน้นความสดใสของน้องๆแล้วก็ performance อะไรเงี้ยโดยที่ก็เอาแบบมีคอนเซปต์เจือๆเอาไว้เป็นเรื่องของการแบบ
โหเซตฉากคือแบบ
move on ของคนกลุ่มหนึ่งที่แบบเลิกกับคนคนหนึ่งไปแล้วอะไรเงี้ยกลับมาสนใจตัวเอง กลับมาสนใจแบบเพื่อนๆรอบๆตัวอะไรเงี้ยก็ฉากที่เป็น
happy
backstage ที่มันก็จะมาตรงช่วงกลางเพลงเนาะเราก็จะเห็นน้องๆแต่งตัวกันในลุคเดียวกันหมดเลยครั้งแรกที่เป็นแบบเป็น bathrobe ทั้งหมดมันให้ความรู้สึกแบบเป็น girl group มากขึ้นกว่าที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแบบพอมันเป็นชุดเดียวกันทั้งหมดแล้วก็ห้องนี้ก็อยากให้เห็นแบบ mood tone แล้วก็ความรู้สึกโดยรวมของห้องนี้มันรู้สึกว่าน้องๆดูเป็นสาวจังเลยอะไรเงี้ย
อ๋อสีม่านก็คือแบบ
โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือชุดของพวกเรานะคะ
อ๋อ
เย้ ก็คือแบบว่าเราจะมีแบบเป็นผ้าคลุมเหมือนเรากำลังแต่งตัวอยู่ backstage
เฮ้ยมีเขียนชื่อด้วย
แล้วก็ตรงนี้มีกิมมิกเล็กน้อยก็คือเป็นชื่อของ member แต่ละคนค่ะ ก็คือแบบฟุ้งฟิ้งหนึ่งแต่ข้างหลัง
ฟุ้งฟิงหนึ่ง
มีคำว่า Boutchya แล้วก็ 4EVE ด้วยเก๋อะเก๋ตรงที่มีชื่อทั้งชื่อเพลงชื่อวงแล้วก็ชื่อ
เฮ้ยน่ารักมากโลโก้น่ารักมาก ชื่อวง
member ด้วย ก็คือแบบไม่ต้องกลัวซ้ำกับใครแล้วไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน เดี๋ยวจะต้องแบบว่าไปแต่ง
เด็กๆต่อไปเป็นท่อนฝ้ายกับท่อนโจและท่อนต่อฝ้ายครับ
ตัวแต่งชุดและอันนี้เป็นชุดแบบ ชุดคลุมก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็จะแบบเต้น
คือวันเนี้ย ที่ energy เกินเบอร์มาก
ไม่เดี๋ยวก็ต้อง energy ให้เข้ากับชุดไง
เตะปากเลยนะแบบไอ้ไม่ได้แบบไอ้นี่ไม่ได้แต่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันต้องแบบมีจริต
ไป
ทุกคนคะก็คือด้วยความที่ว่ารองเท้าของเราใช่ปะ มันค่อนข้างจะเต้นยาก
ดูเต้นยากจริง
แต่ว่าเราก็ไม่อยากใส่รองเท้าบูทเหมือนที่เราเต้น on stage เราอยากได้ feel แบบมีความกระแดะนิดนึงเราก็เลยต้องใช้เทปใส่พันรองเท้านะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะยึดรองเท้านะไม่งั้นข้อเราก็จะพลิกก่อนแล้วเราก็จะเต้นได้แค่ชุดเดียวแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาล ก็นั่นแหละค่ะทุกคน
แบบนั้นก็คงไม่โอเคนะ
4EVE และ costume น่า costume น่ารัก costume ต้องหลง
แค่นี้ก็หลงกันไม่ไหวแล้ว
กันหรือเปล่า คนเดียวกัน
เราเติบโตขึ้น
อยากดูด้วย
นอนเยอะขึ้น
ก็ตรงนี้นะคะ ตรงหน้ากระจกของพวกเราเป็นห้องแต่งตัวพวกเราเอ้ยแฮชเชย
คำ
แล้วมีโพลารอยด์แล้วก็มีหน้ากระจกเป็นเขียนว่า for I X O X O
โอ้
ต่อไปเดี๋ยวเราจะเป็นแบบ beauty shot แบบ pose แฟชั่นแฟชั่นสวยๆอะไรประมาณนี้
เฮ้ยชอบการแต่งตา
เต้นของชุดนี้แล้วแล้วก็
ตาออกมา
ฉันจะไปเดินแบบแต่งตัวแบบ girl gang ประมาณนี้
ทำตัวเป็นใครนะทำตัวเป็นใครนะ
ทำตัวเป็นพัน
ใครหัวเราะจริงเดี๋ยวให้เงิน
โอ้ สั่งปุ๊บได้ปั๊บ แต่ต้องมีเงินต่อก่อน
เปลี่ยนซีนแล้วตอนนี้จะเป็นซีนแบบว่าเดินทะลุมิติ ไปเมืองนิวยอร์กแบบว่าเออฉันแต่งหน้าแต่งผมเสร็จแล้ว Let's go
เป็นม่านทะลุมิติ
ค่ะ
เหมือน costume อยู่นะ เหมือนสไตลิสต์อยู่นะ
เออขายอยู่นะ เอา
ตั้งใจรีดเกินอ่ะ
ตั้งใจนี่ เออต้องอย่างนี้ ได้อยู่
โอเค
โอ้ย
ผ่านต่อคนหนึ่ง
อ้าย
ชอบความทรงผมแบบหมวนโล กับทรงผมยังทำผมไม่เสร็จอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรากำลังแต่งหน้ากันอยู่ backstage อะไรอย่างนี้ แบบเตรียมตัวเอยรีดเสื้อนี่ก็รีดเสื้อไป
ใช่ฉันรีดเสื้อ
รีดเสื้อหรือว่าแบบซ้อมเต้นกับเพื่อนเอ้ยแกท่านี้มันอะไรนะ แล้วก็มีแต่งหน้าอะไรอย่างนี้แบบ
แต่เมื่อกี้ก็คือแบบไอ้แก๊งเมามอยอะแก๊งแบบซ้อมเต้นอะก็คือเหมาะมากในขณะที่แก๊งขนของก็คือเหมาะมากเช่นกันก็คือไปฉันกับอาอายที่ขนของอยู่เมื่อกี้
เก่งข้างขนของ โอ้ยฉันไม่เห็นนะ
อ้าย
อยู่ไหนอ่ะ โอ้โห
ไม่
ขนของกันจริงจังมากทำไมไม่เห็น
ค่ะ
แต่งหน้าแต่งหน้า
เรา ค่ะฮะต้องอย่างนี้เหรอต้องอย่างนี้
เราต้องบี้ไป
โอ้ฉากจูบกระจกโอเค
ความรู้สึก
ปากฉ่ำมาก
ก็ลุ้นว่ารูปปากจะออกมาเป็นรูปปากหรือไม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็พยายามทำให้แบบปากเจอแล้วปากเป็นฝรั่งให้มากที่สุด
เฮ้ยแล้วปากแบบว่าปากแบบ glossy วาวมาก
อันไหนฝ้ายขอยื่นหน้ามาอีกที
จูบจูบ สวยอ่ะ
อยากเห็นมุมด้านข้างด้วย
And action
ว้า ปากรอยจูบไปบนกระจก
ค่ะ reset เลย
reset
อ๋อลอกรองเท้า
โอเคผ่าน
ก็เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ใครอยากตามไปดูว่าจะเป็นชุดอะไรต่อไปก็ไปดูกันเลย
โอเคตามไปดู เออชุดนี้ก็ชอบไฮไลท์อะชอบไฮไลท์ผมอาอายในลุคนี้น่ารัก ว้า ข้างหลัง
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนซีนเปิดของพวกเรา อันนี้จะเป็นชุดแรกที่เห็นใน MV นะคะ เป็นแบบนั่งเมาท์มอย
ชอบชุดอะ
คนแต่งตัว
ชุดมีความแบบวิบวับวิบวับแต่แบบ casual
ก็จะไม่ได้แต่งตัวเหมือนกัน โจก็จะมาแบบหวานๆคือแบบเฮ้ยห้องนั่งเล่น
ที่แบบคุณหนู
สูดอากาศแล้วเราก็จะมีแบบโทรศัพท์ของเราอะไรอย่างงี้อุ้ยสวยจังเลยอะ
สำหรับห้องเนี้ยก็จริงตั้งใจไว้ว่าให้มันเป็นเหมือนเป็นฐานทัพของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามาอยู่รวมกันในห้องก็ทำอะไรเพื่อตัวเองรวมกันมันก็จะแบบเห็นน้องๆทำสปาใช่ไหมเหมือนแบบว่ามีแมสหน้า มีทำสลัดอะไรเงี้ยมีทาลงทาเล็บทำขนมทานอะไรกินเล่นของเล่นกัน
อยากเห็นฉากซีนบาร์บี้ โอ้มีเล่นลิ้น เนี่ยอย่างสวยเลยอ่ะชอบมากเลยลุคเนี่ย
ไปสวยไปอย่าไปสนเขาเราสวยสุด
ข้างหลังคือแบบชุลมุนวุ่นวายมาก แฮนน่า แฮนน่า
And action
มองกล้องมา ยิ้มไป
ข้างหลังชุดลิลี่เข้าสารกันแล้ว
มาในธีมลายสกอตแต่ว่าที่แปลกไปก็คือหัว
อ๋อชอบผมมากผมน่ารักมาก
แค่ที่สีชมพู น่ารักน่ารักมาก
น่ารักมาก
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ เออ โอ้ยโอ้ยจริตตาออมคือแบบ โอ้สายตาโจริญ
เฮ้ยโจค้างนานเลย
เอ้ย
หญิงหนึ่ง
ฮะดูสายตาซะก่อน
อ่ะโอเคงั้นอันนี้ผ่านแล้ว
ซีนหนึ่งแบบ คนนั้นเป็นคนร้อง
ใครนะ
บอกว่าใครเขาค้างนานมากแบบปกติจะลง
พี่โจแล้วล่ะอย่างเงี้ย
ค้างนานเลยค้างนานจนจบเลยจนเขาคัดแล้วก็ยังค้างอยู่งงมาก
จริงจริง
ก็บอกว่าแบบ ก็เป็นสิ่งเขา
เออ เป็น center
แต่จะไม่บอกว่าใครนะคะ
จริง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 เสื้อสีฟ้าฟ้า
<laughs>
รองเท้าสีดำ
ไม่รู้เลย
แกได้ยินเสียงอะไรป้าเสียงนกเสียงกาอะไร ที่ไฮโซแบบนี้ไม่ได้มีเสียงนกเสียงกา
เอ้ยมาแล้วฉากบาร์บี้
Having you around would always help myself back up when you push me down.
<laughs> เฮ้ยชอบ
นี่นะคะก็คือ
บาร์บี้
บอรี่เดี๋ยวหนูจะเล่า story
แท็กแค่ที่บาร์บี้นะ
สวัสดีเคนฉันมาง้อคุณแล้ว ไม่นะบาร์บี้ ผมไม่เอาคุณแล้วไปซะไอ้เคน บีบคอ
เกิดคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นคืออะไร
บาร์บี้ก็ไม่สนใจแล้วบาร์บี้ก็เดินจากไปพร้อมกับเชิ้ตแล้วก็ใส่แว่นตา
โอ้บาร์บี้เชิดมาก
เวสตาฉัน fierce ที่สุดในโลก Goodbye เคน story ก็ประมาณนี้นะคะจบ
Try to forgive it. You said you were down. But you never get it. You never get it.
จริงๆก็ไม่ประมาณนี้เลยเนาะให้เห็นฉากสอง
อันนี้คือเป็นการแสดงหรือว่าหลับจริง เออฉากนี้ ที่แย่งหนังสือกัน
แย่งกันนี้คนหนึ่งจะดูหน้าหนึ่งคนหนึ่งจะดูหน้าหนึ่งคนหนึ่งก็จะดูอีกหน้าหนึ่ง โจสู้น้องอ่ะอย่ายอมเขาอ่ะสู้หนูจะดูหน้าแรกอ่ะ
แย่งกันดีนะ
เรื่องจริง
หน้าอะไรติดที่หน้า
อ๋อมาร์กหน้าค่ะ ก็มันแบบว่าอาบแดด
อยากรู้จักอะไรมากหน้า
ในวันแบบ วันหยุดวันที่แบบเป็นแบบเรา
อยู่กับ bestie แล้วก็มาร์กหน้าถ่ายเซลฟี่กัน
หาอะไรทำใด
ๆคนเขาแบบเป็นสายแบบ healthy
อ๋อข้างบนทานสลัด
สวยค่ะ สายแบบนั่งเมาแบบ เดี๋ยวมาร์กหน้าให้นะ
เด็กๆฟังนะ
โอ้ ไม่โยนผักไม่โยนผัก โอ้พี่โจ
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลย มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยแล้วนี่เป็นวิดีโอสวัสดีค่ะ
เฮ้ยกล้องน่ารักมาก
ขอขย่งแป๊บนึงก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่บอกเลยว่า
เอาเสร็จแล้ววันแรก
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกัน let's go
ตอนนี้ขาสั่นมากเพราะอะไร เพราะขย่งเยอะ
Day 2 โอ้ยใส่ฉากตึก ว้าว
ก็ฉากสุดท้าย
นิวยอร์ก theater
สิ่งที่เราเซตให้มันเป็น theater เลยอย่างเงี้ยอยากให้มันเป็นไอเดียของการที่ 4EVE กลับมาโชว์ให้แฟนๆดูอะไรเงี้ยมันจะต้องเป็นการขึ้นไปอยู่บน stage เนาะด้วยความที่เพลงมันเป็นแบบอเมริกันมากๆอะไรเงี้ยแบบคุยกันในทีมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากให้มันแบบดูออกมาเป็นแบบ represent
detail แบบละเอียดมาก
สถานที่หนึ่งในอเมริกาอะไรเงี้ยก็นึกถึง
Times Square ใช่
เนาะเพราะน้องๆก็เพิ่งขึ้นที่ Times Square กันไปใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็น setting Times Square แล้วมันดูเป็น theater มันน่าจะ
แล้วคือแบบตรงกลางเขียนว่า 4EVE
ทั้งหมดเลยที่น้องๆทุกคนก็ใส่สูทด้วยดูเป็นแบบบรอดเวย์มากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาเป็น Times Square เวอร์ชันที่แบบตั้งใจให้มันดูแบบเป็น theater
และนี่ก็คือ
ที่สองละเอียด detail ละเอียดมาก
ก็คือในครั้งนี้เนี่ยเหมือนว่าเป็นการเซตฉากว่าเราอยู่ที่
สาว
Times Square นิวยอร์กชุดแล้วก็จะแบบ
ชอบ energy
cool เท่ๆหน่อย
เอ๊ะรีวายกลับไปไหน อ๋อ photoshoot
ฮัลโหลค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ อยู่กับแฮนนี่แฮนนาคนนี้คนเดิมเพิ่มเติม
แฮนนี่แฮนนา
นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูเบื้องหลังในการถ่ายทำ
ปกอัลบั้ม
รอบนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน let's go
ว้า แฮนนี่แฮนนาอย่างเท่
Your best intentions, intend to pretend.
โอ้ทรงผม
Act like you won't waste my time again.
โอ้ย คาบไทย
You fight with me, play with my heart. Then just say sorry like you're here start. Wasting my time on rewind, trying to figure out what I'm scared to leave
fierce มากอะตาออม fierce มาก
Well, I still remember.
ก็โอเคค่ะง่ายๆเป็นคนที่แบบว่าได้ก็คือได้จบเลือกอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบถ่ายเผื่อเท่าไหร่เพราะว่าถ้าถ่ายเผื่อเนี่ยมันจะเลือกยากเพราะสวยเกิน สวยทุกรูปจะเลือกยาก
แน่นอน
Don't want all my time just to be about ya.
ว้า เฮ้ยพันแบบทรงผมแบบ fierce มาก
Don't want all my time to be about ya.
เป็นไงเป็นไงรู้สึกคอนเซ็ปต์วันนี้มันยังไง
มันเลิศค่ะ มันเป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงเท่ๆถ่ายนิตยสารนะ
สไตล์ไมค์คือแบบเหมือนลาล่าคอฟอะ
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะหนูก็ถ่ายเดี่ยวคนสุดท้าย
คนสุดท้ายอาอาย
ตอนนี้ก็แต่งตัวแต่ง ใส่เครื่องประดับกันเสร็จ
โอ้ย น่ารัก
เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรามีสิ่งนี้ทุกคน เราไม่เคยใส่สิ่งนี้มาก่อน ซึ่งแบบว่า มันเฟี้ยวฟ้าวนะ มันเฟี้ยวฟ้าว
สเกิร์ตสการ์ดมาก
ดูเลิศหรูแล้วก็ดูแพงตามคอนเซปต์เบาๆชาตินะคะทุกคน เป็นคอนเซปต์ที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ทำด้วย
มา
เราถ่ายกันก่อนค่ะ
อ่ะอย่าเก่งดิ
อย่าเก่งสิคะ โอ้แกกันหน้างานเลย โอ้ยโอ้ยสายตา ไอ้ลูกกลุ่ม แต่งตาแบบสไตล์แบบ smoky
จบไปแล้วนะคะสำหรับวันถ่ายปกของพวกเราเป็นไงบ้างนี่และรอดูติดตามตอนต่อไปในวันชาย MV Let's go แล้วก็หันไปดูบรรยากาศแล้วก็จะมีความแบบ pop art จ้าเลยนะคะกองนี้เขาเซตฉากจ้าเลย
จ้า
อีเขียว
น้องเขียว
นี่ก็จะมีร้านพิซซ่าอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเราสามารถไปดูได้นะคะร้านพิซซ่าเราเป็นยังไงตอนนี้พิซซ่าเรา กำลังเละเทะอยู่นะคะ ก็
อ๋อกินจริงกินจริงกินจัง
แล้วก็ตัดภาพไปอีเขียวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วเขาก็ไม่สนใจอ่ะเขาไม่สนใจขนาดเราเดินมาหาเขาขนาดเนี้ย
Hello, my name is for I
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องถ่ายเขากันนะคะวันนี้ นี่คือน้องอะเฮียของเรานะคะ
น่ารักมากรู้สึกชอบนะ มันมีแบบอะไรหลาย ๆ อย่าง
Exceptional the Musical
นอกจากคือด้วยความที่เป็นเมืองของ4EVE ใช่ปะแน่นอนว่าก็ต้องมีอะไรคะ
4EVE yeah
เฮ้ย นี่ไม่ใช่ฉากนี่คือที่นิวยอร์กซิตี้ก็คือ
เราบินมาไกล
ใช่ ก็เมื่อวานนี้ใช่ไหมหลังจากที่เรารีบถ่ายเสร็จใช่ปะเราก็รีบขึ้นเครื่องบินแล้วก็บินมาที่นิวยอร์กไทม์สแควร์เลยเห็นไหมทุกคน นี่มีชื่อ4EVE ติดด้วยเรา
ที่นิวยอร์กไทม์สแควร์
แล้วนะคะ ก็โอ้ยความใจที่ตื่นเต้นมาก อันนี้ที่เห็นคนโลกนี่คือเขาเคลียร์คนเพื่อให้เราได้มาเต้นตรงนี้เลยนะ
เต้นนี่เต้น
สุดๆถ้าเต้นอะไรนะ
บอกให้เต้นก็เต้น
คนก็ฝากด้วยนะคะ MV ที่เราทุ่มเทกันมากหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ขอตัวอากาศหนาวหนาวเลยต้องใส่สูทไปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในเซตวันที่3ใช่ อยู่นิวยอร์ก
โอ้วันที่สาม
แต่เป็นนิวยอร์กแบบเก่าๆหน่อยนิวยอร์กเท่ๆอะ
ก็ยังคงความแบบ Y2K ไว้อยู่ เพราะว่า2เซตแรกเรามีความแบบ 90 80 อะไรประมาณนี้ไง อันนี้ก็ยังมีความแบบเห็นขาว่าไม่ทิ้ง
ยังไงนะ
อันนี้แบบ
อาจจะเฮ้โอ
อ๋อถ่าย MV 2 วันแล้วก็
หนุ่มนิวยอร์กก็จะแบบ
เออ
photoshoot วันหนึ่ง
ไหนมันยังไงวะมันยังไงวะ4EVE
อือหือ
อะ
หนา แล้วก็ชุดคับชุดตึงเพราะเขาตัดมาแบบพอดีแล้วผ้าก็แบบไม่ค่อยยืดเท่าไหร่อะไรเงี้ยบวกกับรองเท้าที่สูงด้วยทำให้มีอุปสรรคเพราะว่าเราต้องใช้กล้ามเนื้อและแรงที่มากขึ้นแต่ว่าพวกเราก็ทำได้เพราะว่าสู้ชีวิตกันสุดๆนะคะ
หนูรู้แล้วพวกเราคืออะไรผ้าศักดิ์สิทธิ์ที่พันต้นไม้อะ
ถ้าศักดิ์สิทธิ์ที่พันต้นไม้
Don't want all my time to be about you.
ว้า
ตกใจฟูเมื่อกี้ป่ะ
ไม่ค่ะเพราะว่าเราขอเพลงดังขึ้น <laughs> เราขอเพลงให้มันดังขึ้นละเขาแบบบิดพูตอนที่ดนตรีมัน drop พอดีไงมันก็เลยไม่ตกใจแล้วก็ทำได้ดีค่ะ
แต่ออมเป็นไงบ้าง
ขา
เป็นไงบ้าง
ปวดเท้าหนูก็เลยนั่งงี้
เออ โอ้ยสูงนะเนี่ย
ไม่เป็นไรแต่หนูโอเคหนูนั่งแบบมันเป็นท่านั่งที่สบายหนูเลยต้องนั่งงี้
กางเกงยังโอเคอยู่เนาะ
กางเกงคือลืมไปแล้วเนี่ยดูดิเห็นความแบบ ความไอ้นี่ปะ
โหเดฟเดฟมาก ตึงเปรี้ย
ก็เป็นครั้งที่3หรือ4แล้วแหละเนาะก็เจอกันมาบ่อยก็จริงๆน้องๆก็เหมือนเดิมหมายถึงว่าพอเจอกันบ่อยแล้วมันก็เริ่มคุ้นเคยเลยอยู่ด้วยกันแล้วมันก็เหมือนแบบอยู่กับพี่น้องแล้วอะมันเหมือนแบบไม่ได้เป็นออกกองทำงานกับศิลปิน
ท่อนไฟซอง
พอเจอกันแล้วก็แบบรู้ว่าวันนี้เราจะมาแบบจะมาสนุกกันมันก็เลยสนุกแล้วก็มันก็สวยกันขึ้นทุกงานเลยเหมือนกัน
โอ้ ท่านี้คืออะไรพี่โจ <laughs>
แข็งแรง
ว้า
มา ส่งมา
โหแต่แบบส้นมันสูงมากเลยอะ
แข็งแรง
I still remember how you said I hold you down. I let you promise like my world. Where's your promise go now?
<laughs> เอ้ยชอบความบิวอ่ะ
เสร็จแล้ววันนี้ เสร็จแล้ววันนี้เสร็จแล้ว
ปิดกองแล้ว
MV วันนี้เป็นไง
เพราะว่าสนุก
Energy ยังไม่หมด
ก็คือพี่ทีมงานทำงานมาดี
choreograph ก็ดี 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 ที่สำคัญศิลปิน แบบกำลังใจเลย
หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ
เบื้องหลังเราดี
มาอีกรอบ
ก็ดี
โอ้
ค่ะก็ฝากเพลงของพวกเรานะคะ Boutchya ด้วยนะคะ ก็สามารถย้อนกลับดูนะคะในช่องนี้ละค่ะช่องที่ปล่อยคลิปนี้ละค่ะก็กดย้อนไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์
เฮ้ยชอบจังเลย
แล้วกดกระดิ่ง
เฮ้ยพี่โจ
แล้วเจอกันเพลงหน้าคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ใกล้แล้วใกล้แล้วกับซิงเกิลที่3ในอัลบั้มใหม่
แล้วไงต่อพูดด้วย
มันยังไม่จบค่ะ
เฮ้ย
ไปแล้วบาย
This is not the end ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ รอฟังเลยกับเพลงที่ 3 ในอัลบั้มใหม่ของสาววง 4EVE นะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคน เบื้องหลังการถ่ายทำ MV บอกเลยว่าสาวๆในทุกลุคทุกสไตล์คือดีงามมากๆ แล้วก็คือการเต้นอ่ะมันส้นใส่รองเท้าแบบส้นแบบอย่างสูงเลยอ่ะในแต่ละลุคอะทุกคน คือส้นแบบเท่านี้ ต่อให้มันไม่ใช่แบบว่าเป็นส้นเข็มนะแต่แบบส้นมันสูงมากๆอ่ะ เวลาต้องเต้นหลายๆรอบนะคะมันก็คงจะแบบ เกร็งขาด้วยอะไรด้วยแล้วก็น่าจะแบบเมื่อยน่องมากแน่นอนอ่ะ แต่สาวๆทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ MV ออกมาได้ สุดยอดมากๆ แล้วก็พี่สองโปรดิวเซอร์ ผู้กำกับบอกเลยว่า งานพี่สองคืออย่างละเอียด detail อย่างแน่นอย่าง อย่างสุด แล้วก็สาววง 4EVE ก็คือทำออกมาได้ เป็น professional มืออาชีพมากๆ แล้วก็ Energy ก็คือยัง ไม่ลดเลยนะคะ หลังจากที่ถ่ายทำ เสร็จแล้วก็ยัง Energy มาจัดหนักจัดเต็มอยู่เช่นเคยนะ ก็จบแล้วค่ะกับ Reaction วันนี้ อย่าลืมเข้าไปดูกันในช่องของสาวๆวง 4EVE ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อติดตามคลิปที่มันจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย